ไปดูเรื่องของก๋านโดนหมายเรียกหื้อมาเป๋นพยานเบิกความต่อศาล
หลายคนสะดุ้งมันก่อ
แม่น เปิ้นบอกว่า
ได้ฮับจดหมายจะอี้ เยียะจาใดดี
ไปเยียะหยังผิดมาหรือเปล่า ครับ เจ้า ซึ่งเปิ้นบอกว่าจะไปฟั่งสะดุ้งเต๊อะเน่อ เพราะว่าหมายเรียกเนี่ยอาจจะมาเป๋นแค่เป๋นพยานเต้าอั้นนะเจ้า ซึ่งบางคนก็จะตกใจ๋ว่าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง ไปมีความผิดอะหยังพ่องก่อ ซึ่งหากบ่มีความจ๋ำเป๋นตี้บ่สามารถไปศาลต๋ามก๋ำหนดได้ ก็ต้องแจ้งหื้อศาลทราบก่อนวันนัดเน่อเจ้า เพราะว่าก๋านขัดขืนบ่ไปศาลเนี่ย อาจจะถูกศาลออกหมายจับได้ แล้วก็จะต้องระวางโทษจ๋ำคุกบ่เกิน 6 เดือน หรือว่าปรับบ่เกิน 10,000 บาท หรือว่าทั้งจ๋ำทั้งปรับตวยนะเจ้า สำหรับก๋านเบิกความเท็จในก๋านพิจารณาคดีต่อศาลเนี่ย ก็จะมีความผิดเหมือนกั๋นนะเจ้า อย่างระวางโทษบ่เกิน 5 ปี๋ ปรับบ่เกิน 100,000 บาทนะเจ้า ก็จะมีก๋านมาตราต่างๆ ว่าหากกระทำผิดในก๋านพิจารณาคดีอาญา ก็คือก๋านตี้ศาลเนี่ยฮ้องเฮามาเป๋นพยานเบิกความต่อศาลเนี่ย อาจจะเพราะว่าเฮาอาจจะอยู่ในเหตุก๋ารณ์นั้นๆ ครับ หรือว่าเปิ้นสืบพยานแล้ว เฮาอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้อง ถึงแม้ว่าจะบ่ได้กระทำผิด ก็ต้องไปแสดงความบริสุทธิ์ใจ๋นะเจ้า ถ้าไปบ่ได้ก็ต้องรีบแจ้งศาลทันทีเลยนะเจ้า
คือบ่ต้องตกใจ๋แล้วก็บ่ดีขัดขืนเนาะคุณผู้ชมเนาะ
แม่นละเจ้า
คือหื้อไปเต๊อะ แต่ถ้าหากว่าบ่สะดวกไป
เจ้า
ก็สามารถแจ้งเปิ้นได้ก่อนนะครับ แต่ถ้า เจ้า ถ้าอย่างก็สะดวกไปก็คือไปต๋ามปกตินั่นน่ะ
แม่นละเจ้า เนาะ ก็ต้องไปฟังเปิ้นก่อนเนาะ
ครับ ไปฟังเปิ้นก่อนนะครับ
เจ้า